มาดูโครงการดีๆจาก THACCA ที่เชิญชวนน้องๆ นิสิตนักศึกษา และก็บัณฑิตจบใหม่สมัครเพื่อขอรับทุน Global Soft Power ให้น้องๆไปศึกษาดูงาน ห้า สาขา ห้า เมืองกับ ห้า เมนเทอร์ระดับโลกโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ THACCA ขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายหรือว่าเพิ่งจบการศึกษาในสาขาที่เกี่ยวข้อง ร่วมสมัครโครงการฝึกอบรม THACCA X Melco Global Soft Power Academy สำหรับการรับทุน Global Soft Power เพื่อพัฒนาผู้นำด้าน Soft Power ระดับโลก เป็นเวลา สาม เดือนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ไปสัมผัสกับประสบการณ์การทำงานกับ ห้า ผู้เชี่ยวชาญระดับโลก แบบตัวต่อตัวกว่า ห้า สาขาใน ห้า เมืองสำคัญระดับโลกครับ ไปกับอลังดูคัสเชฟเจ้าของดาวมิชลิน ยี่สิบเอ็ด ดวง เจ้าของร้านอาหารกว่า สามสิบ ร้านทั่วโลก แมทธิว เลฮานเนอร์ ผู้ออกแบบคบเพลิงในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ วิเวนา มุสเกโทลา นักจัดการโครงการขนาดใหญ่และผังเมือง จูเลียโน เปปารินี นักออกแบบท่าเต้น ผู้ควบคุมการแสดงบัลเล่ต์โอเปร่าระดับโลก แล้วก็ริชาร์ด คริสเตียนเซน ผู้ก่อตั้งบริษัทครีเอทีฟชื่อดังระดับโลกครับ สามารถไปดูรายละเอียดและสมัครได้ที่เว็บไซต์ ทักก้า เอ็กเมลโค อะคาเดมี่ ดอท คอม สแลช ที เอช จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าโอกาสดีๆอาจจะเป็นของคุณครับ